ครับ
เป็นไงบ้างครับหลังดูภาพยนตร์จบเรื่องแล้วครับ
โอ้ตายแล้ว อย่าเอ้ยอย่าตื่นผมตื่นไหมผมตื่นไหมผมตื่นไหมดีครับขนลุกฉากแรก ฉากแรกเปิดมาขนลุกเลย แล้วก็ฉากสุดท้ายจบได้สวยครับ
แจ๋วครับ เบิ่งหนังคายอ้อแล้ว
อ๋อประทับใจครับผม
เป็นใน spoil จักหน่อยนะ
เอ่อ สปอยล์ก็คือ อืม ประมาณว่าเกินความคาดหมายอยู่ครับ เพราะว่า
ให้
หนึ่ง คือมัน อ่า
ให้เพิ่นมาเบิ่งนี่ก่อนเนาะ
คำว่าคายอ้อ ให้เพิ่นมาเบิ่งเอาเองดีกว่าครับเพราะว่า
เออโอเคครับเอานั่นแหละ
ภาพโดยภาพรวมเนี่ยก็คือโอเคเลยครับ อ่า
น่า
สิบบ่หักจักคะแนนเลยครับ
น่านะครับโอเคนี่คือความในใจจาก FC นะครับ
ครับผม ให้สิบเลยครับ ความในใจครับผม
หลังจากดูภาพยนตร์คายอ้อจบแล้วนะครับขอบคุณครับไงบ้างครับ
ครับผม ต้องมา
หลังจากได้ดูภาพยนตร์คายอ้อรอบสื่อมวลชน
บอกเลยบอกเลย ใครไม่ใครไม่มาดูนะบอกเลยพลาดแน่นอนจริง
นี่
ๆ ตั้งแต่แรกจนจบ ขนาดหนังจบคนยังไม่ลุกอะคิดดู จนต้องเปิดไฟคนถึงเดินออกมา
นี่โอ้ นี่ครับความความรู้สึกความรู้สึกในใจของ
ใช่
FC หลังจากชมจบแล้วครับ
อ่า
รอดู สิบเจ็ด กรกฎาคมครับ
ใช่ครับ สิบเจ็ดกรกฎาคมนะครับทุกโรงภาพยนตร์
โอเคครับขอบคุณครับ เป็นยังไงหลังจากดูภาพยนตร์จบไปแล้ว
อ่า
เอา spoil ให้ FC ฟังหน่อยวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมเนี่ย
บอกเลยว่าถ้าใครไม่มาดูพลาดแน่ ๆ
นี่นะครับ นี่คือ
ฟังฟังอีสานไม่รู้แล้วนะ แต่แต่ดูจนจบ
อ่า นั่นเห็นไหมสุดยอดนะครับ ฝากพี่น้อง สิบเจ็ด กรกฎาคมนี้ทุกโรงภาพยนตร์ครับขอบคุณครับ เป็นยังไงบ้างครับ หลังจากดูภาพยนตร์คายอ้อจบแล้ว บอกความรู้สึก FC นะครับ
ชอบสักอีแหววอย่างเดียว
น่าเห็นไหมชอบฉากฉากไหนฉากอีเวล
อีแหววบนรถ
อย่าบอกบนรถนะ
แมน
โอเค พี่น้องเราฝากครับ สิบเจ็ด กรกฎาคมนี้ทุกโรงภาพยนตร์ไปดูให้ได้ครับ
ต้อง ต้องไปดูให้ได้
อันนี้คือเพิ่งออกมาดู
ถ้าอยากรู้ว่าอีแหววเป็นยังไงต้องดูให้ได้สิบเจ็ด
เนี่ยฝากพี่น้องครับ สิบเจ็ด กรกฎาคมครับ เป็นไงครับ หลังดูภาพยนตร์คายอ้อแล้วครับ เป็นไงบอกบอก spoil spoil นิดๆหน่อยเพื่อ สิบเจ็ด กรกฎาคมนี้ทุกโรงภาพยนตร์
สิบเจ็ดสิบเจ็ดนี่แมันบ่ครับ
แม่ครับ
คันสิ spoil ก็สิมัน spoil บ่ได้ต้องกลับมาย้ำอีกรอบครับ
น่ความรู้สึกเป็นยังไง
ม่วน
อ่าแค่นี้พี่น้องไปติดตามกัน
ม่วนม่วน ม่วน
สิบเจ็ดกรกฎาคมทุกโรงภาพยนตร์ครับกับภาพยนตร์คายอ้อเป็นไงบ้างครับ
ม่วนติดตามครับ ต้อง
หลังจบ <laughs> หลังหลังดูภาพยนตร์จบมาแล้วเป็นไงบ้าง
ตื่นเต้นมากค่ะ
spoil หน่อย
ตื่นเต้นมากต้องติดตามนะคะ
ต้องไปดู ต้องไปดูให้ได้นะ
ใช่
วันที่เท่าไหร่
ไปเบิ่งน้ำสางห่างเด้อมันเป็นอย่างมันเกิดอย่างขึ้นมันเกิดอย่าง
เจ็ดค่ะสิบเจ็ด
ทำไม
เกิดอย่างขึ้นในน้ำสางห้าง
อ่าฝากด้วยครับ
เป็นอย่างต้องไปเปิด
ต้องไปเบิ่งเด้อ
ฝากด้วยวันที่
เจ็ดสิบเจ็ดกรกฎาคมนี้ ทุกโรงภาพยนตร์คายอ้อ
กับเรื่อง ฝากด้วยพี่น้องครับผมบ้างครับหลังเข้าเข้าไปดูภาพยนตร์แล้ว
สุดยอดครับ
ฝาก spoil ให้
หลายอารมณ์
FC วันที่สิบเจ็ด
หลายอารมณ์มีน้ำตาแน่นอน
แน่ใช่ไหมชอบฉากไหนอย่าบอกนะฉากบนรถบัส <laughs> ฝากด้วยครับสิบเจ็ดกรกฎาคมนี้โอเค
ครับ ใช่ครับพี่ กลับแล้วเหรอพี่วุฒิกลับ
นี่ ยังยังครับรอลูกก่อนเป็นไงบ้างหลังดูภาพยนตร์จบแล้วเป็นไงบ้างเอา spoil หน่อยครับ
กลัวไม่เลยใช่ไหมคะ
เป็นอะไรความรู้สึก
หัวใจจะวาย
เป็นยังย่านบ่
หัวใจจะวาย
ยาน
ชอบฉากไหนมากที่สุด บนรถตู้เอ้ยบนรถบัสบ่ แม่นอยู่บ่
เอ้ย
อ่า
หายใจไม่อิ่ม
ผมว่ามันน่าจะมีน่าจะมีภาคต่อไป
เนาะ
ดูการจบของภาพยนตร์แล้วนะครับเออเป็นได้แม่คุ้มบ่
คุ้มค่ะคุ้ม
นั่น
สิไปเบิ่งอีกอยู่
สุด เบิ่งมันบ่ต่ำกว่าสามรอบอ่ะแต่ละคนน่ะเออ
เออ
spoil ให้ FC ฝากเพิ่นเนี่ยเออหลังจากได้เบิ่งมาแล้วก่อนหมู่ได้เบิ่งก่อนหมู่พร้อมเนี่ยเนี่ย
เบิ่งแล้ว แม่นดีหลาย
อ่า
ฝาก FC ทุกคนไปว่าไปอุดหนุนไปติดตามไปเบิ่งด้วยตัวเองถึงสิรู้ว่ามันดีขนาดไหน
อ่าสิบ นี่ครับ
อ่า
ความรู้สึกหลังจากชมมาก็สิบเจ็ดกรกฎาคมเนาะเออกับคายอ้อทุกโรงภาพยนตร์เป็นไงแม่ความรู้สึก
เออ จ้า ความรู้สึกก็
หลังจากดูมาแล้ว
ดูแล้วอยากดูอีก
ตื่นเต้นบ้าง
แน่
น้ำตาไหล
ชอบฉากไหนมากไหม
จะไหลบ้าง
ชอบฉากไหนมากเป็นพิเศษไหม
ชอบทุกฉาก ชอบฉากที่
อ่า คือคือครบรถ
ใช่
อ่าฝาก
น้ำตากำลังจะไหล ก็ไปฉากอื่นแล้วไหลไม่ทัน
เออ เออ คือแบบให้เราติดตามไงก็คือ
ให้เราติดตามใช่ ชวนให้
นั่นแหละ
วุฒิเจริญทรัพย์นี่ได้หลายคลิปแล้วเนี่ยวุฒิเจริญทรัพย์
ติดตาม ชวนให้ติดตาม
<laughs> เออ
อย่างน้อยก็ดูสักสามรอบ
ใช่ถูกต้องครับไม่ต่ำกว่าสามรอบนะ
จ้ะ
เออเป็นไงแม่
แล้ว โอ้เยี่ยม
นี่บอก
ต้องไปดูอีก ใครยังไม่ไปดูมาดูเลย จะไม่ผิดหวัง
นาน บอกแค่สั้นๆแบบเยี่ยมอย่างเดียวนะครับเออสุดยอดนะครับ
ไม่เล่าให้ฟังเนาะให้มาดูเองไม่บอกต้องมาดูเอง
เนี่ยความรู้สึก FC ครับหลังจากชมภาพยนตร์แล้ว
มาดูใหม่เพราะว่าดูไม่ครบ
อ่า
หลับตาตลอด
เออนึกว่านอนหลับ
ดูไปดูไปจบเลยจ้ะดูลูกสาวมาแล้วมั้ง
อันนี้อันนี้อันนี้เป็น
ขยับเข้าไปเรื่อยๆ
ก็ยังไม่ได้เจอเขาหรอกแล้วพรุ่งนี้ค่อยไป
เอ้าสวัสดีค่ะ
อันนี้รอครับรอรออีหลาออกมาครับนะครับแล้วก็เออเป็นไงคู่หนึ่งเป็นยังไงนอนเพิ่งตื่น
โอ้ยจะถามแล้วบ่มีเสียง
บ่มีเสียงกรีดบอกเลยว่าร้องเพลง
ยังยังลูกสาวยังไม่ออกมาแล้ว
บ่สบาย
โอ้ยนั่นแล้ว
เลยเปล่าดูอีกรอบนึง
เออ ไปไหน
ไปไหน
ไปไปด้วยกันครับไหนอ่ะไปทางไหนอย่าหลอกกันเด้อเอ้าสวัสดีครับสุดยอดบอกได้คำเดียวสิบเจ็ดกรกฎาคมนี้ฝากพี่น้องครับคอยเบื้องเองครับผมไม่อยากสปอยเออแจ๋วไปเบื้องมาแล้วครับหมู่ปลุกพอดีก็จบพอดีบอเรียนครับคือดูจบเรื่องแหละแต่ผมบอกไว้เลยว่าสนุกมากอยากให้ทุกคนเข้าไปดูเอออยากให้ทุกคนเข้าไปดูอย่าพลาดครับสิบเจ็ดกรกฎาคมทุกโรงภาพยนตร์ผมบอกว่าบอกไว้เลยว่าทุกคนไม่ต่ำกว่าสามรอบนะครับเอาเนี่ยผมจะไปแล้วสิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้าผมมีไปอีกนะครับผมไม่ดูแต่ผมว่าสนุกมากฝากไว้ด้วยครับคายอ้ออันนี้รอรับลูกสาวครับอ้าสวัสดีครับแท็กซี่ใจลอยโมโหลานนะครับเออ
คือว่าแต่ใจลอยล่ะ
ผมบอกว่าเก่งนี่ครับพี่น้องเออก็ต้องเข้าใจนะครับ
ว่าว่าเก่งจะเห็นนางไหลว่าวตลอดเลยนะ
โอ้ยผมเป็นคนบอกว่าเก่งนะครับพระเจ้าถ่ายลูกสาวบ่เนี่ย
ว่าว่าเก่งจะเห็นนางไหลว่าวตลอดมือนี่
ก็ได้ออกมาบ่
ขนาดเราเก่งนิดหนึ่งแต่เราเก่งที่ขนาดไหน
คนออกมาตกใจหมดเลย
มาจากโมง
ผมมาบางทุ่มหนึ่งว่าเฮ็ดงาน สวัสดีครับแม่
สวัสดีค่ะ
เป็นไง เอ้า
สนุกสุดๆเลยแบบว่าลุ้นกันยันตลอดเรื่องเลยอ่ะ
ชอบฉากไหนเป็นพิเศษไหม
ฉากลูกสาวร้องเพลงสิ
นี่
เนี่ยใช่ไหมทุกคนต้องมาดูนะ
ฝาก FC ไว้เนาะ
ฝาก FC เลย
วันที่เท่าไหร่
วันที่สิบเจ็ดนี้นะคะ
เรื่องอะไร
คายอ้อ
นะครับฝากไว้นะครับคายอ้อสิบเอ็ดกรกฎาคมทุกโรงภาพยนตร์
ทุกโรงภาพยนตร์
จ้าแม่สวัสดีครับ เป็นไงครับได้ดูจบแล้วเป็นไง ความรู้สึกขนลุก
เนี่ยลุก
ชอบฉากไหนเป็นพิเศษไหม
เน็กทำให้เราร้องไห้บักเคนทำให้เราร้องไห้
อ๋อค่ะ
นะสนุก
แม่ลูกมาแล้ว
รอบสอง
ต้องมีอีกแล้วใช่ไหมไม่ต้องมีอีกรอบใช่ไหม
เจ็ดไป
อ่าโอเคยอดเลยแล้วครับครับ
คือโดนสัมภาษณ์เองต้องบอกว่า คือหนังเรื่องนี้อุ้มมองว่าไม่ได้ดูแค่คนอีสานนะครับดูได้ทุกภาคเลย เพราะว่ามีทั้งคติสอนใจที่ดีมากๆนะครับ การผิดคายอ้อเนี่ยอุ้มมองว่าไม่ใช่เป็นแค่วงการหมอลำเท่านั้นนะ ถ้าคนเราอ่ะผิด ไม่ว่าจะเป็นศีลธรรมยาเสพติดอะไรเงี้ยครับหรือว่าทำความไม่ดีอ่ะชีวิตก็คือหายนะอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็เรื่องนี้ มันมีหลายมิติมากๆอยากจะให้มาชมจริงๆนะครับไม่อยาก spoil เยอะแต่ว่า ไม่อยาก spoil เยอะแต่อยากให้ทุกคนมาดูเองด้วยตาเนื้อของตัวเองดีกว่าทั้งผีทั้งอะไรโบ๊ะปะตลอดเลยนะครับ
ตลกด้วย
ตื่นเต้นตลกด้วยครบรสเลย
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็อุ้งอิง
และที่สำคัญคืออุ๋งอิงคือแบบเสียงดีมากนะครับแล้วน้องได้แบบว่าได้โชว์พลังเสียงในเรื่องนี้ด้วยเพราะฉะนั้นอยากให้ทุกคนเข้ามาดูเยอะ
ๆ คนลุกเลยค่ะช่วงนั้น
ใช่ครับอยากให้ไปบอกต่อเยอะๆเนาะให้มาดูกันเยอะๆครับ
ถ้าใครได้มาดูแล้วก็อยากดูอีก
ใช่นะครับแล้วเพชรเพชรชาวดินคือสุดยอดมาก
ๆโอเคขอบคุณครับ
ต่างคน